เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 18 นาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายสมัครบุญปก นายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายบุญเติมขาวขำ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมพิธีเปิดงานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือ ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีนายณัฐพงษ์คำวงปิน
เป็นไปไม่ได้นะครับที่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีนายจรูญ
จะมีแค่ท่านนายอำเภอที่จะดำเนินการเพียงฝ่ายเดียว งานในวันสูง
บุหิรันนายอำเภอบ้านผือเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน
ที่ได้กรุณา มาเป็นประธาน เปิดงานประจำปี
นางเทียบจุฑาขาวขำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 10 นายอำเภอเมืองอุดรธานี นายอำเภอกุมภาวาปี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านผือทั้ง 3 เขต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอนายูง วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี ท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมณเวทีกลางสนามที่ว่าการอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอบ้านผือ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรัก ความสามัคคี และมีการแสดงออกในสิ่งที่ดีงาม เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ และประชาชนทุกภาคส่วนในการดำเนินกิจกรรม เพื่อต่อยอดการผลิตและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ศิลปหัตถกรรม อันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านผือ ส่วนกิจกรรมภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิเช่น พิธีทำบุญตักบาตรและบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง การจัดขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นของดีอำเภอบ้านผือ กิจกรรมการออกร้านมัจฉากาชาดของกิ่งกาชาดอำเภอบ้านผือ การออกร้านนิทรรศการ การแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน ของดีอำเภอบ้านผือ การจัดแสดงควายสวยงาม วิถีคน วิถีควาย และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ซึ่งกำหนดการจัดงานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือ ประจำปีพุทธศักราช 2567 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ